รถได้บ่แม่
ไม่
รถ รถได้บ่ โอ้ยรถยังรถสิบบาทนึงเนาะ บ่ต้องเข้ามา ยังไงบ่
นอนก่อน ก็ได้ได้ ประมาณ อ๋อ เน็ตร่วม
อันนี้ชายแท้นะคะ ขยี้ใบ
อีส้มดัน
<chuckles> อันนี้ชายแท้นะคะ
มันบอกกูมันบอกกูสุดสักแต่จะขยี้ใบพะนะ ถ้าสุบุตรตลาดสุวรรณภูมิ
เนื้อปลา
ตลาดบ้านเจ้าของเปล่าไป ฮะ
ร้อยสามสิบห้าบาท
พี่น้องค่ะ มีตลาดสุวรรณภูมิแล้วพี่น้อง
ถ้าซื้ออย่างสู
ฮะ
หมูกับพี่แล้ว
เนี่ยก็
ถ้าซื้อได้ไปย่างสิโบด
ใส่ใส่อ้อนมันบ่ถูก
นี่ดิตอนสมัยหนู
คือ
อ้อนจะหยำอะไรผมที แต่รู้จักบาท โอ้ ซื้อย่างสิ
ฮะ
ย่างใส่สิ
อืมย่างกับย่าง
เออ เอาใส่ เอาเอาอันนั้นมันขม
เออหาเรื่องอันบ่ควรแน่
ไม่ใช่อะไรเอาแม่ไปใส่ไปว่ามาขายของ เอารวยเหรอเสียอะไรหรอ ถ้ารวยเราเสียอะไรหรอ บอกเรารวยเราเสียอะไรหรอสนอง
มันมีพระเกศที่บุตลาดสุวรรณภูมิ
ร้อยปียังมาตลาดทีนึง มึงเห็นหนากูโบมึงมาทายตอนไหนเออกูที
เห็นอยู่ ก็ถ่ายเห็นบักคูโต่งนำ
อีบนมาเก่าแห้งแต่โบด
จาก
อีดีเด้ ว่ามันเขาคนไม่ตะเคียนมากกับว่าแหล่ซะมึง
เอากระใส่ตะเวียกตะงานมันเนาะ
กูเอ้ย ไม่ได้เห็นอีหยังค่ะ
ฮะ
ไม่ได้เห็นอีหยัง
เอามาว่าเคยว่าแม่เห็นมันไปส่งปุ๋ยอยู่ซั่น
ลงกับส่งยามคืน
มันก็ซื้อขี้มาท่าในบุญมันก็เก่าคือเขาอีวาอีหลี
โลหนึ่งอะไร
ก็ แม่กับลูกทวงกันแม่เก่าทวงตามแม่ แม่ทวงลูกว่าลูกเก่า ใส่ใส่
เอา
ว่า
คือ
อันนี้ก็ตลาดสุวรรณภูมิบ่พี่น้อง
ตลาดแลงค่ะเป็นตลาดแลง
อันนี้อันนี้อันนี้ตลาดแรงสุวรรณภูมิ ร้านเจซีนะจะพาเรามาบุกตลาดเรามาสิบปีมานี่ศาสตร์แล้วก็บ่ได้บุกมาบุกตลาดคนนี้
เอิ่น นี่น้ำ เนื้อ ขายเพิ่นก่อนก็ได้ มันนี่ผ่านอิหยังก็บ่
วันนี้พาชายแท้
<chuckles>
ว่าใช่เถอะมันเห็นเสียกูขยี้ได้ เจสาข้าม
อืม
กีสารคามประชากีขอนแก่นครับทีนี้ บ่ได้ยอ คือตะเขาอยู่บ่ว่า
คือตลาดแรงสุวรรณภูมิพี่น้องหาแนวกินเด้อ
เกิน เอาเนื้อไปย่างแหน่อันไหนมันแซ่บ เออ ไปซื้อเนื้อหมูไปย่างนะครับมื้อนี้ครูเพิ่นอยากกินไส้ย่างนะแล้วก็สิลาบพร้อมพร้อมแล้ว
ไปย่างหมูย่างเป็ดบ่ต้องเอา
เออเอาเอาใส่โลดเอาใส่กันพอโล อันนี้ดิ อันนี้หยังอันนี้โลเท่าไหร่
นี่อ๋ออันนี้ตั้งข้อกับแสบกัน
เออ
เอามันเอาเอาหนังออกบ่
บ่เอาออกก็ได้เอาออกบ่
หั่นเอาออกแล้วแต่คนมักค่ะเอาออก
เอาออกบ่ บ่ต้องเอาออกดอกเอาใส่โลด
แหล่ไปเลยบ่ค่ะ
แล้วเลยเอาไปย่าง มันมาแซ่บแท้
อันนี้มัน
อีบ่สิน้ำจิ้มแบบ เหล้าขาวติบัดนี้ เหล้าขาวคือกินเหล้าหงส์ลีก็มีในตู้เย็น
อืม ถือ
คือแขกเคยกินเนาะลีเนาะอีบ่กินเหล้าลีบ่
โอ๊ย
อืม
อย่า มื้อนั้นล่ะ
มึงเรียกอยู่ที่โบสถ์
เหล้าลี ก็บ่ได้เรียกเดะแม่ แต่ว่าเหล้าลีมันทำพิษข้อย
เขาแต่ว่าตายถึงปวดหัวว่าซั่นเนาะ เออ
หาแม่กินไป
ได้วันนี้
ซื้อไปกินตะกอนนะ
วันนี้ได้หมูไปย่างครับวันนี้ค่ะย่างหมูนะคะ
เออมื้อนี้เราถือเลขเจซีเราถือเลข
เจ้าหน้าที่แล้ว
หก
พ่อพ่อ